เฉลยความจริงเกี่ยวกับ 7 ซากศพลึกลับจากทั่วโลก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะนำเสนอความจริงเกี่ยวกับซากศพทั้ง 7 ชนิดนี้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ค่ะ ว่าแต่จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับ 7 สัตว์ประหลาดแห่งปานามา เจ้าซากของตัวประหลาดแห่งปานามาตัวนี้ได้ถูกถ่ายไว้ได้ที่บริเวณใกล้ๆหมู่บ้านเซโรอาซูล ประเทศปานามา ในช่วงเดือนกันยายนคริสตศักราช 2009 มันถูกพบโดยกลุ่มนักปีนเขาวัยรุ่น พวกเขาบอกเล่าว่าสภาพของมันเนี่ยไม่มีขน มีแต่หนังและฟันแหลมคม หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาก จมูกโบ แขนยาว และหนึ่งในสมาชิกก็ได้จับมันโยนลงไปในบ่อน้ำ ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาเพื่อถ่ายภาพซากของมันมาให้ดูโดยหลังจากกลุ่มวัยรุ่นได้นำภาพที่ถ่ายส่งให้กับสถานีโทรทัศน์ของปานามา และบอกเล่าเรื่องราวนี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผู้คนก็ค่อนข้างแปลกใจและช่วยกันหาว่า เอ๊ะ แท้ที่จริงแล้ว เจ้าตัวประหลาดนี้คือตัวอะไรกันแน่ หลังจากที่เวลาผ่านไป 4 วัน ทางสถาบันธรรมชาติวิทยาของปานามาก็ได้ออกมาเฉลยว่า แท้ที่จริงแล้ว เจ้าตัวประหลาดแห่งปานามาตัวนี้ มันก็คือสล็อตสีน้ำตาลนั่นเองซึ่งสาเหตุที่มันไม่มีขนก็เพราะว่ามันตายในน้ำจนเริ่มจะอืด จนขนหลุดแล้วก็เกยตื้นขึ้นมานั่นเองค่ะ อันดับ 6 ซากสัตว์ประหลาดของซุโยมารุ เมื่อวันที่ 25 เมษายน คริสตศักราช 1977 มีเรือประมงอวนลากชื่อซุโยมารุที่กำลังหาปลาอยู่ทางตะวันออกของไครสต์เชิร์ชในประเทศนิวซีแลนด์ อยู่ดีๆ ลูกเรือก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติของอวนที่กำลังดักจับปลาอยู่ใต้ทะเลลึกกว่า 300 เมตร เมื่อทุกคนได้พยายามช่วยกันกู้อวนขึ้นมา พวกเขาก็ได้พบกับสัตว์ประหลาดที่กลิ่นค่อนข้างเหม็นมาก โดยเจ้าซากสัตว์ประหลาดนี้ได้มีน้ำหนักมากกว่า 1,800 กิโลกรัม ตัวยาวประมาณ 10 เมตร คอยาวถึงเมตรครึ่ง มีครีบสีแดงและหางยาวกว่า 2 เมตร โดยในรายงานต้นฉบับนั้นพบว่าครีบหลังของมันมีลักษณะขาดออก และไม่พบอวัยวะภายในเลย หลังจากการค้นพบนี้ลูกเรือของซุโยมารุต่างก็มั่นใจว่ามันคือสัตว์ลึกลับใต้ทะเลลึกที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อนอย่างแน่นอน ซึ่งนายอากิระ ทานากะ กัปตันเรือก็ได้ตัดสินใจทิ้งซากนี้กลับสู่ทะเล โดยก่อนที่จะทิ้งไปพวกเขาก็ได้ถ่ายภาพมันเอาไว้ด้วย ซึ่งหลังจากรูปภาพนั้นไปถึงมือหนังสือพิมพ์ของญี่ปุ่น มันก็กลายเป็นข่าวใหญ่ในทันที ต่อมาในวันที่ 25 กรกฎาคม คริสตศักราช 1977 บริษัทไทโยฟิตได้ออกมาพูดถึงรายงานจากเนื้อเยื่อของเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ โดยบอกว่าลักษณะของมันนั้นค่อนข้างจะคล้ายกับสัตว์ทะเลมีครีบอย่างฉลามบัสกิน ซึ่งเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ในท้องทะเล พวกมันสามารถเติบโตได้กว่า 9 เมตร และสามารถดำน้ำได้ลึกกว่า 12 เมตร ปกติหลังจากเจ้าฉลามชนิดนี้ตาย ซากของมันจะถูกพบในสภาพที่หัวด้านล่างหลุดหายไป ซึ่งดูๆไปจากซากการตายแบบนั้น ก็อาจทำให้ดูเหมือนตัวเพลซิโอซอร์ได้เช่นกันค่ะ อันดับ 5 สัตว์ประหลาดมอนท็อก เจ้ามอนท็อกเป็นข่าวขึ้นมาหลังจากที่มีผู้พบซากของมันลอยมาติดอยู่ที่ชายหาดใกล้ย่านธุรกิจมอนท็อกของกรุงนิวยอร์กในช่วงเดือนกรกฎาคมคริสตศักราช 2008 โดยผู้พบก็คือเจนน่า ฮิวิต อายุ 26 ปี เรื่องราวการค้นพบของฮิวิตนั้นได้ถูกเผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในเมืองฮิสแฮมตันที่ที่เธออาศัยอยู่นั่นเอง เนื้อหาข่าวนั้นพูดถึงสัตว์ประหลาดจากท้องทะเล ไม่ก็สัตว์ทดลองกลายพันธุ์ที่หลุดมาจากศูนย์ทดลองในเกาะพลัม โดยหลังจากภาพของเจ้ามอนท็อกที่ถูกถ่ายโดยฮิวิตออกเผยแพร่ทางสื่อนั้น ซากของมันก็ได้หายไป และภาพถ่ายของมันก็ถูกอัปโหลดไปทางอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามนักสัตววิทยาที่ชื่อเดเรเนสได้พยายามวิเคราะห์ภาพดังกล่าว แล้วสามารถระบุได้ว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือตัวแรคคูน โดยในวันที่ 14 มีนาคม คริสตศักราช 2011 นั้น รายการ National Geographic ได้ออกอากาศเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ โดยเฉลยในตอนท้ายเช่นกันว่า แท้ที่จริงแล้วมันก็คือเจ้าตัวแรคคูนนั่นเองจ้า อันดับ 4 ลิวบา ในเดือนมีนาคมคริสตศักราช 2007 นักล่ากวางเรนเดียร์ชื่อยูริคูดี้ได้พบซากแช่แข็งของช้างแมมมอธขนยาวแถบอาร์กติกยามาน เมืองเพนินซูล่าของประเทศรัสเซีย ซึ่งต่อมาซากช้างแมมมอธตัวนี้ก็ได้ถูกตั้งชื่อว่าลิวบา โดยซากของมันมีน้ำหนักประมาณ 50 กิโลกรัม และสูง 85 เซนติเมตร คาดกันว่าเจ้าแมมมอธตัวนี้น่าจะมีอายุประมาณ 1 เดือน และเสียชีวิตไปเมื่อ 42,000 ปีก่อน โดยร่างของมันถือว่าเป็นซากแมมมอธที่ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่มีการพบสัตว์ชนิดนี้ ต่อมาพวกเขาได้พบกับการทดสอบฟันของมัน โดยผลนั้นก็คือประมาณอายุของซากที่แท้จริงนั่นเอง โดยผลแจ้งออกมาว่าซากนี้น่าจะมีอายุที่แท้จริงคือ 10,000 ปี ไม่ใช่ 42,000 ปีตามที่คาดกันไว้ในตอนแรก และนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นก็พยายามสกัด DNA ของมันมา เพื่อทำการโคลนนิ่งเจ้าลิวบาให้เกิดอีกครั้ง โดยหวังจะได้ค้นคว้าในสิ่งที่ยังไม่รู้จากแมมมอธขนยาวชนิดนี้อย่างละเอียดต่อไปในอนาคต อันดับ 3 สัตว์ประหลาดคิเชนูเมกูสิบ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม คริสตศักราช 2010 มีผู้หญิงสองคนกำลังเดินเล่นคุยกันอยู่แถวทะเลสาบบิ๊กเทราในแถบตะวันตกเฉียงเหนือของออนตาริโอ ประเทศแคนาดา ทั้งสองต้องตกตะลึงเมื่อเจ้าสุนัขของพวกเธอไปดึงซากศพของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มีความยาวประมาณ 1 ฟุตมาจากไหนก็ไม่รู้ ทั้งสองจึงตัดสินใจถ่ายภาพของมันเอาไว้ โดยในภาพนั้นดูเหมือนกับสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่าง ก่อนที่ทั้งคู่จะตัดสินใจรีบออกจากพื้นที่นั้น ต่อมาเรื่องราวนี้ก็ได้ถึงนักข่าว ทำให้การพบซากสัตว์ประหลาดนี้ได้ถูกกล่าวขานออกไปเป็นวงกว้างเลยทีเดียว โดยข่าวที่เขียนออกไปนั้น บางก็ว่ามันเหมือนเจ้าตัวคิเชนูเมกูสิบ ไม่ก็เจ้าตัวโอมาจินาอากู ที่แปลว่าเจ้าตัวน่าเกลียด ซึ่งเป็นสัตว์ในนิทานของชาวพื้นเมืองในแคนาดานั่นเอง แต่นักวิเคราะห์ที่ได้เห็นภาพของมัน กลับบอกว่าแท้ที่จริงแล้วหน้าตามันค่อนข้างจะเหมือนกับตัวมิงอเมริกันมากกว่า แต่สาเหตุที่ใบหน้าของมันไม่มีขนและดูน่ากลัวแบบนั้น ก็เพราะว่ามันตายจนเนื้อเริ่มเน่า ทำให้ขนหลุดออกจากบริเวณหน้าเท่านั้นเอง อันดับ 2 ชิลินบล็อบ ในเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช 2003 มีการพบร่างเน่าเปื่อยของสัตว์ประหลาดยักษ์สีเทาบนชายหาดพินูโน ในลอสมัวมอสของประเทศชิลี โดยซากของมันมีขนาดกว้าง 5.8 เมตร ยาว 12.5 เมตร ซึ่งการค้นพบซากของมันในครั้งนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาก็เพราะนักชีววิทยาไม่สามารถระบุได้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มีการคาดเดากันไปว่าเจ้าซากนี้มันอาจจะเป็นสัตว์ทะเลสายพันธุ์ปลาหมึกยักษ์ที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อน ต่อมาซากของมันก็ถูกทำลายจากสารฟอร์มาลดีไฮด์โดยไม่ได้ตั้งใจในช่วงทำการทดลองหาที่มาของมันนั่นเอง พอมาถึงเดือนมิถุนายนคริสตศักราช 2004 ก็ได้มีรายงานว่าพวกเขาสามารถสืบหาที่มาของซากนี้ได้จาก DNA ที่เหลืออยู่ พวกเขาก็พบว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือสเปิร์มของวาฬที่พ่นออกมา ซึ่งในวาฬที่โตเต็มที่นั้นจะสามารถพ่นสเปิร์มออกมาได้ขนาดใหญ่มากกว่าถึง 20.5 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 57,000 กิโลกรัมเลยทีเดียว อันดับ 1 มัมมี่เจ้าหญิงแห่งเปอร์เซีย วันที่ 26 ตุลาคม คริสตศักราช 2000 นั้น นักโบราณคดีจากกรุงอิสลามาบัดของมหาวิทยาลัยเกวดอีอาแซม ได้ประกาศสื่อว่าพบมัมมี่ และมัมมี่ดังกล่าวนี้คือร่างของเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่เสียชีวิตมาแล้วกว่า 2,600 ปี มัมมี่ร่างนี้ถูกบรรจุอยู่ในโลงที่ลงรักปิดทองเป็นอย่างดี มีอักษรคูนิฟอร์มสลักอยู่บนแผ่นอก บรรจุอยู่ในโลงหินอีกชั้น โดยศพถูกทำเป็นมัมมี่ด้วยกรรมวิธีอาบด้วยขี้ผึ้งลงบนตัวศพ ซึ่งเจ้าหญิงมีพระนามว่าโรดูกูเน่แห่งเปอร์เซีย ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นการค้นพบครั้งสำคัญเลยทีเดียว เพราะตลอดมานั้นยังไม่มีใครพบมัมมี่ในเปอร์เซียมาก่อน ทั้งกระบวนการทำศพให้เป็นมัมมี่นั้นก็ไม่เหมือนกับของอียิปต์เลย หลังจากการตรวจสอบจบลง ทางรัฐบาลของอิหร่านกับปากีสถานถึงกับต้องทะเลาะกันเพื่อแย่งกรรมสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของมัมมี่ร่างนี้กันเลยทีเดียว แต่จากการเอ็กซเรย์หาเบาะแสเพิ่มเติมโดยศาสตราจารย์อาเมดดานีจากปากีสถานพบว่ามันไม่ได้มีอายุเก่าแก่แต่อย่างใดเลย นายอิบราฮิมก็ได้ข้อสรุปออกมาว่ามัมมี่เจ้าหญิงแห่งเปอร์เซียร่างนี้ แท้ที่จริงแล้วเป็นร่างของหญิงสาวอายุประมาณ 21-25 ปี ที่เสียชีวิตไปเมื่อปีคริสตศักราช 1996 นี้เอง โดยเธอถูกสังหารด้วยของแข็งบางอย่างที่บริเวณลำคอ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเฉลยความจริงเกี่ยวกับ 7 ซากศพลึกลับจากทั่วโลก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก wtfintheworld.com ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะอ้อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้ได้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ